เออ พลังงานมาเลยอะ
เออกดยังกดข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนนะข้างบน นั่นแหละ โอเค เอ็กยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคางไปนิดเดียว นี่มอนไหลไปที่นุกเบิ้ลกลับมาตามลูกนี้เข้าทางฟรองยิงลูกนี้มอนบล็อกไว้ได้
ยิงไม่ได้แล้ว
ฟองไหลให้กับ F ไปเบิ้ลคืนฟองมอนสกัดไว้ได้ ไอ้สองเกมมั้ง ข้ามฟากไปเลย กัดไหลไปยังติดอยู่ติดเต็ม มาที่ม่อน จับบอลยาวแล้วตรงนี้ฟ้องได้บอลอยู่ฟ้องไหลให้กับไต ยังไปได้คุกคิกอยู่ไตเจอเอ้ย ฟ้องเหยียบบอลฟ้องว่าฟ้องไปแล้วฟ้องไปแล้วโดนสกัดไม่ได้โอ้เจ็บ ยกข้ามไปเลยลูกนี้เอ็กมงเข้ามาลูกนี้เข้าทางม่อน ม่อนกระชากแล้วม่อนไหลมาลูกนี้โอ้โหลึกเกินไปถึงยุ้ยเลย ยุ้ยมาที่เอ็ม เอ็มออกซ้ายไปที่เจม เจมไหลกลับมาเอ็มอีกทีหนึ่ง ไปที่ยุ้ย ยุ้ยเอฟยุ้ยไปเอ็ม เอ็มไปเจม เจมไหลทะลุช่องมาให้เอ็กเลยลูกนี้เอ็กบอกใหญ่กว่า ให้กับ F F แตะลูกนี้ยาวไปหน่อย F ยังได้อยู่ให้กับเจม เจมมาชากไปเจมจะชากไปเจมดึงบอลไว้เจมม้วนกลับไปหลังเลย คืนหลังไปเลยให้กับเกม ไหลให้ที่เอ็มเอ็มมาชากแล้ว เอ็มออกขวามาลูกนี้ให้อยู่ยุ้ย ยุ้ยล็อกหนึ่งที ไปที่ F F จับบอลลั่นเหลือเกินลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ยิงแล้วนี่ ฉลับออกหลังไป เจมจะเปิดเข้าไปลูกนี้ เจมไหลแล้วเอฟยิงโอ้โหเข้ามือโจฮาร์ด โจฮาร์ดหมุนสองทีเพื่อ มาแล้วให้กับม่อน ม่อนออกไปทางขวาเลยที่ฟิลโดนจิ้มไว้ก่อนเข้าทางเอ็มเอ้ยเจม ยิงไกลเลยลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบ มาแล้วฟิลได้บอลอยู่ ฟิลไหลมาที่แทน ล็อกเข้าในไปตัดเข้าในไปแล้วแทนไหลไปที่กัดโอ้โหแต่ยาวไปหน่อยนี่ยุ้ยเคลียร์ไม่ได้ กัดเปิดให้กับ ไต่เปิดคืนมาตรงนี้เอาละยุ้ยตัดแล้วยุ้ยโตกลับแล้วยุ้ยออกขวามายุ้ยไหลไปตรงนี้ติดม่อน เอาแล้วเข้าทางฟ้องเอาฟ้องทำอะไรวะเนี่ย ลั่นเฉยเลย คืนมาให้กับฟิลยกมาให้โอ้โหนี่ติดนิดเดียวเข้าทางยุ้ย ให้เกม กลับมายุ้ยทีนึง เกมยุ้ยให้กับฟรอง ไหลไปย้อนหลังไปนิดเดียว โอ้นี่มันแตะแล้วพี่ไม่รับเหรอเนี่ย มาแล้วมาที่กัดเบิ้ลเร็วทีมเร็วไปหน่อยตรงนี้เขาถึงยุ้ยเลย มาที่เอ็ม มองแล้ว เอ็มออกมาที่ยุ้ย มายกมาที่เอฟเอาละครับทางไหลมาฟ้องหลุดแล้วครับตรงนี้ฟ้องยิงไกลตรงนี้โหย ปัดได้ไหมปัดข้ามคานออกไป ได้เป็นลูกเตะมุม เปิดเข้าไปแล้วตอนไหนไม่รู้ลืมดูมาแล้วเขาทางฟิล วิ่งไปที่แล้วฟิลไหลมาที่ไตโดนสกัดออกไปได้ ไตจะเตะเข้ามา ไตให้กับแทนยิงโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้แทนไก่ยิงโกไหนเนี่ย มาที่ฟรองทางขวาฟรองคืนไปที่ F ไหลให้ X เอาละ X X ยังไง X กระชาก X กระชาก X กระชาก X X กระชาก X X กระชากกระชาก X ยังไปได้ X ยิงด้วยซ้ายเอ้ยอะไรวะเนี่ยยังไปได้ แล้วก็ติดที่มาแล้ว M ยิงไกลเลยตรงนี้ มาแล้วมาที่โจฮาร์ด กัด ไปแล้วตรงนี้ นุกไหลเข้ากลางมาตรงนี้เข้าทางยุ้ย กระชากแล้ว ยุ้ยโดนเจอฟิลแตะไปติดตรงนี้มอนจะไปได้มอนยังล็อกไว้เจอแทน ยกไปตรงนี้ให้กับนุกมาแล้วครับนุกทางขวานุกยกซ้ายยกขวานุกกระโชกเอ้ยกระโชกเฉยเลยกระชากดินุกบอกใหญ่กว่า นุกโดนแจไปเข้าทางฟิล น่าจะได้นะน่าจะได้
ไม่คู่ต่อไป มัน เป็น DLC หรือเราลงน่าจะเป็น DLC กับดำ
อ๋อเออ
หมดแล้ว
DLC หมดแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะ DLC อีกตาหนึ่ง
ไม่ DLC แก๊สอีกตาหนึ่ง
เกมต่อไปเลยเหรอ ไม่ทันดีมัน4 ทุ่ม
ตาราง
เดี๋ยวตอนนี้ X กับ DK เหรอ
DLC กับ
ใช่
EC
ใช่ใช่
ใช่
สีเขียวหมดแล้ว
สีเขียวน่าจะไม่พอแล้ว
นี่ต่อไปเดี๋ยว DLC ลงใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่เจอกับดำ
DLC ทีวีเสรี
ฮะ
เฮ้ยใช่ป่ะไม่ใช่ ไหลมาวันนี้ยุ้ยจับบอลไว้ไหลออกซ้ายไปที่เจมส์ยิงเลยลูกนี้
ดีแล้วให้เขาลง
ใช่ผมเตรียมมาแล้วนี่
วันนี้ได้สกอร์แล้วยอดมีกี่ลูกแล้วเนี่ย
มาแล้ว วันนี้ไต่ให้แทน กระชากแล้วแทนกระชากขึ้นไปแทนยิงด้วยซ้ายโอ้โหเกมเซฟไม่ได้ ฟิวยิงซ้ำเอาเข้าทางฟองเลย ไปแล้วนี้เอ็กจับบอลไว้ดึงบอลเจอกัดเอ็กเจอกัดกัดบอกใหญ่กว่า กัดบอกหามันไม่เจออะไรวะเนี่ย กัดเตะเข้ามา เตะให้กับม่อน ม่อนจะไปลงไปนอนหนึ่งคนแล้ว ไหลมาตรงนี้เข้าทาง F ยิงลูกนี้โอ้โหเจ้าหาเซฟไม่ได้ เอ็กจะเปิดเข้าไป เอ็กเปิดลูกนี้เอ็มจับบอลลูกนี้เอาเขาไม่ให้เล่นไปแล้วไต่กระชากไต่ไปแล้วไต่กระชากไปแล้ว เอาไต่อะไรวะเนี่ยโอ้โหกระชากจนออกโอ้โหอะไรวะเนี่ย ยุ้ยให้กับเอ็ม เอ็มออกซ้ายไปที่เจมส์ เจมส์ไหลให้เอ็ก เอ็กรอเพื่อนมาที่เอ็มทางขวา เอ็มตัดเข้าในไปเอ็มกระชากแล้วเอ็มไปได้ไหลให้เอ็กเอ็กเปิดลูกนี้ไม่มีใครเปิดโด่งไปหน่อย
ได้แล้ว หลังอ่ะจะต้องหาโอกาสให้ได้
ฟิวจะเปิดเข้าไป
หลังจะกลายเป็นรุกทันที
ฟิวเปิดลูกนี้นุกบอกไม่ทันแล้วโอ้โหของมอไซค์ด้วย
ส่งเสียพยายามจะส่งออกแล้วต่อจาก รับเป็นรุก
มาแล้วมาที่เจมส์เจมส์ไหลให้กับฟองลูกนี้จับไปอยู่นี่เข้าทางม่อนม่อนไหลให้นุก นุกออกไปที่ฟิล ฟิลดึงบอลไว้ฟิลคืนให้กับกัด
ถ้าเกิดว่าต้องรุกตัดบอลได้
กัดโยนไปเลยลูกนี้ เข้าทางเกม
สูงกว่าปกติก็คือ
เอ็มไหลให้กับเอ็ม เอ็มกระชากเข้าไปเอ็มไหลให้กับฟันทูเอาแล้วเปิดลูกนี้โอ้โหติดกัดนิดเดียว
มันก็จะมัน
ไม่ล้ำอะไรแล้วไม่มี เอ็มจะเปิดเข้าไป เอ็มลัดเข้าไปนี้ติดม่อน40วิสุดท้ายแล้ว เอ็มจะเปิด เอ็มรอเพื่อนอยู่ เอ็มหาอยู่ เอ็มเล็งอยู่เอ็มเล็งอยู่ แล้วก็ไหลให้ฟอง เอ็มยิงเลยนี้โอ้โหเจ้าหาปัดไปได้ เอ้ยยังไม่เข้ายังไงกรรมการบอกยังไม่เข้า เอาแล้วฟิลเปิดลูกนี้แทนพักโอ้โห เต็มข้อเต็มข้อลมเต็มข้อ มาแล้วไปแล้วเอฟยิงนี้โอ้โหถักเสานิดเดียวโอ้โหแทนกดเต็มข้อเลยเมื่อกี้ <laughs> 6 5 4 3ยิงไกลลูกนี้ข้ามไป DLC กับ AC
Thank you for watching.
น่าจะเป็นแมตช์สุดท้ายพอดี
Subscribe to my channel.
15 นาที
ทีให้เอาไปเลยก็ได้มั้ง